ย้ำนะคะ
ฮะ
เราคาดหวังอะไรกับรัฐบาลคุณอนุทิน เราคาดหวังให้เขาเข้ามายุบสภา
โอเคชัดเจน
เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเป็นนายก
ฮะ
ที่ได้เท่านี้คอรมอที่ได้เท่านี้มันไม่ได้เกินความคาดหมายของพรรคประชาชนอยู่แล้ว
โอเค
คุณคิดว่าพรรคประชาชนหน้ามืดขนาดที่ว่าคาดหวังคอรมอแบบ Dream Team แบบเป็นเกียรติเป็นศรีประเทศจากรัฐบาลนี้ไหมไม่ค่ะ
อืม
คาดหวังคอรมอและนายกรัฐมนตรีที่เข้ามาแล้วยุบสภาภายในสี่เดือนตามสัญญาและได้ประชามติเริ่มต้นการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ คาดหวังเท่านี้ซึ่ง
เลือกคนที่จะไปยุบสภา พร้อมของแถมโอกาสไปบริหารคดีที่เขามีโอกาสเข้าคุก เอาผลประโยชน์ของชาติ เอาเจตนารมณ์ของ สิบสี่ ล้านเสียง เอาเจตนารมณ์ที่จะรักษาปรับปรุงโครงสร้างอำนาจ ไปเก็บไว้ชั่วคราวได้ด้วยหรือ นี่คือความรุนแรงเชิงสัญลักษณ์ ที่อันตรายไม่น้อยไปกว่าการโกงกินเชิงประจักษ์ เพราะมันทำให้ประชาชนค่อยๆ ชาชินกับการถูกนำเสียงไปต่อรอง และเชื่อว่าการเมืองไทยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเล่นตามเกมของผู้มีอำนาจเท่านั้น